Bang Bang Channel. One, two, three, four, what? La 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 five Live.
แล้ววันนี้นะครับผมอาสาพาไปล้วงกองถ่าย เอ็ม วี เพลงใหม่ของพี่น้ำชาชีรณัฐครับ เพลงชื่อว่าอะไรรู้ไหมยิ่งรักยิ่งเหงา
ยิ่งรัก อ๋อ
เออ
ครับผมซึ่งเพลงนี้เนี่ยเป็นซิงเกิลใหม่ล่าสุดที่ปล่อยออกมาจากโปรเจกต์ The Lady นะครับผมรู้ทันผู้ชายรู้ใจผู้หญิงครับผมคุณออฟเนี่ยไปล้วงมาเยอะใช่ไหม
เต็มอ่ะ
อ๋อ โทษนะนี่ไปล้วงของไปล้วงอะไรเนี่ย
ล้วงของ
ครับผมคุณออฟจะไปล้วงอะไรมาให้ผู้ชมได้เดาได้บ้างนะครับผมไปดูกันเลยครับ
สวัสดีครับวันนี้นะครับอยู่กับออฟในช่วงล้วงแคะแกะเดานะครับ วันนี้เนี่ยเรามาออกกอง เอ็ม วี ยิ่งรักยิ่งเหงานะครับจากพี่น้ำชาชีรณัฐซึ่งเพลงนี้เนี่ยอยู่ในอัลบั้ม The Lady นะครับรู้ทันผู้ชายรู้ใจผู้หญิงนะครับ วันนี้เนี่ยเราจะไปล้วงกันว่าไอ้คำว่ายิ่งรักยิ่งเหงาเนี่ยมันเป็นยังไงพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ
ระหว่างเธอกับฉัน คล้ายๆมันมีอะไรกันอยู่ จะเว้นที่ว่างไว้ให้ใคร ระหว่างเธอกับเขา วันนี้เธอยังทำใจไม่ไหว ก็ทิ้งฉันก่อนไหม
สวัสดีครับพี่น้ำชาครับผมตอนนี้นะครับอยู่ในกองยิ่งรักยิ่งเหงานะครับ เพลงนี้เนี่ยทำไมถึงยิ่งรักแล้วยิ่งเหงาอะครับ เนื้อหามันเป็นยังไงเอ่ย
เนื้อหามันก็คือเหมือนเราอะมีแฟนอยู่แล้วคนนึงอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนรักจืดจางมีอะไรหลายๆอย่างเปลี่ยนไป เหมือนเขาพยายามห่างจากเราอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยสงสัยว่าแบบเฮ้ยเขาไม่มีใครหรือเปล่าก็เลยเช็คเช็คดูแล้วก็ คำตอบเป็นยังไงเนี่ยไม่บอกดีกว่าต้องดูนะคะ
นะเดี๋ยวรอดูใน เอ็ม วี นะครับผมแล้ว บทเพลงเพลงนี้นะครับออกเป็นแนวเพลงยังไงเอ่ย
เออมันก็เป็นเพลงป๊อปทั่วไปเนี่ยนะคะป๊อปแต่ว่าก็จะมีความเป็นแบบ แอบใส่แบบเอฟเฟกต์ที่มันเป็นอิเล็กทรอนิกส์อะไรเข้าไปเลย
พี่น้ำชาเนี่ยรับบทเป็นอะไรเอ่ย
รับบทเป็นน้ำชาค่ะ ก็เป็นผู้หญิงที่จะโดนแฟนทิ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมโอเคครับผมเดี๋ยวฝาก เอ็ม วี เพลงนี้เนี่ยให้ผู้ชมทางบ้านหน่อยครับ
ก็ขอฝากนะคะ เอ็ม วี ยิ่งรักยิ่งเหงานะคะ น่าจะโดนใจหลายๆคนตอนนี้นะคะ ทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิง ทั้งผู้ชิง ทั้งแบบ everything Jingle Bell ก็น่าจะโดน น่าจะโดนหมด เนื้อเพลงและดนตรีเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเรียบเรียงมาดีมาก อยากจะให้ฟังกันทุกๆคนค่ะ
ครับเดี๋ยวให้พี่น้ำชาครับโชว์หนึ่งท่อนฮุกให้เราฟังก่อนดีกว่าเลย
ยิ่งรักก็ยิ่งเหงา ยิ่งคบกันยิ่งเหนื่อยใจ ปวดร้าวมาแค่ไหน ทั้งเธอและฉันก็รู้ดีห่างๆกันสักพักก่อนเพื่อเธอจะได้รู้หัวใจตัวเองสักทีหากเธอพร้อมฉันยินดี จะกลับไปรักเธ
ครับผมวันนี้ขอบคุณพี่น้ำชามากเลยครับ ขอบคุณครับขอบคุณ นี่แหละ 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 ได้แล้ว และนี่นะครับก็คือสิ่งที่ผมล้วงมาได้นะครับ นั่นก็คือรูปแมวนั่นเอง เพราะเนื่องจากใน เอ็ม วี นี้นะครับ เป็น เอ็ม วี เกี่ยวกับจิตวิทยา เราขอถามว่ารูปแมวรูปนี้เนี่ยสื่อถึงอะไรใน เอ็ม วี นี้ครับผม ลองทายกันเข้ามาดูเยอะๆนะครับ
เออออกมาอีกตัว
ครับ
คราวก่อนเอาเกมมาเป็นเพื่อน
เออ
รอบนี้มาแปลกๆอีกแล้วนะ
เอ
เกเกที่เกที่มาเป็นเพื่อนใครนะ
อ
ก็ช่างเขาสิ
อ่า
เออก็เอาเป็นว่าเรื่องนี้ก็มีอะไรที่น่าติดตามเยอะมากแต่อย่างในคำถามที่คุณออฟบอกมา
สิ่งที่ล้วงมาก็คือรูปแมวนั่นเอง
รูปแมว
ครับผม
คำถามของเราก็คือ รูปแมวใน เอ็ม วี เนี่ยมีความหมายในเชิงจิตวิทยาว่าอะไรครับผม
อ่าแต่เรารายการเราไม่ใจร้ายมี
เออ
choice ให้เลือกนะอ่า choice A นะครับผม นิสัยรักสวยรักงามเป็นแมวนี่ต้อง
อ่า
จริงจริงจริง
เลียคงเลียขนอะไรอย่างนี้
คืออันนี้อันนี้รู้อยู่แล้วเพราะว่าสมมติถ้าเป็นแมวกับหมาเนี่ยเรารู้แล้วหมาน่าจะดูความเป็นแบบเอ่อผู้ชายมากกว่าแมวนี่น่าจะสื่อถึงผู้หญิง
เออก็ก็ได้แล้วแมวผู้ชายไม่มีเหรอ
ไม่ใช่หมายถึงเป็นตัวแทนไงเออ
ตัวแทนอ่าอ่ะอันอันที่สองข้อ
เอออีกอันหนึ่ง
B นะครับผมการนอกใจไม่เอ้ยการนอกใจไม่ซื่อสัตย์เอออันนี้ดีตัวดีเลยเพราะว่าแบบว่าแมวข้างบ้านไงสรุปมากินข้าวที่บ้านตลอดแล้วสรุปยังไงโดนเตะ
เออ เออ <laughs> ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ผลผลผลของการหนีออกนอกบ้านไปอยู่บ้านคนอื่นนะฮะคือโดนเตะเหมือนเหมือนแมวที่โดนกันเตะนะฮะ
อ๋อ
เอออ่ะ
นี่ส่วนตัวล้วนๆเลยนะเนี่ย
อันสุดท้ายไม่ใช่ส่วนตัวแน่นอนครับผมเพราะว่าข้อ C นั่นก็คือหญิงรักหญิงนะฮะไม่เกี่ยวกันเลย
อ่า
เออไม่หญิงและหญิงเนี่ยอาจจะเป็นไปได้เพราะว่าถ้าแบบเกิดมีแมวอย่างที่บอกไงแมวคือตัวแทนของผู้หญิงได้
เออ
แมวเนี่ยก็อาจจะเป็น
เป็นตัวแทนของผู้หญิงไม่พอยังมาเป็นแมวผู้หญิงแล้วก็ผู้หญิงตีสิงกันจับจับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้บ้าเอ้ยไม่เล่นดนตรีกลางรายการแล้วนะคุณกัน
โอเคโอเคพอรับสายเถอะสวัสดีครับ
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
อาชื่ออะไรครับ
ชื่อเอ็ม
คุณเอ็มครับผมคุณเอ็มได้ฟังคำถามแล้วก็ choice เรียบร้อยแล้วไหมฮะ
ฟังแล้วค่ะ
อ่าโอเค
เดี๋ยวรับอีกสายหนึ่งก่อนรับอีกสายหนึ่งก่อน
รับอีกหนึ่งสายนะครับ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรเอ่ย
พีมค่ะ
พ
น้องพีมีนะ
มพีมเป็นคนชอบแมวไหม
ไม่ชอบเท่าไหร่ค่ะ
ใช่ไม่ชอบพอดีแล้วจะได้ตอบคำถามถูกนะ
โอเค ให้น้องเอ็มเลือกก่อนแล้วกันเนาะโทรมาก่อนเลือก
อ่ะ
choice ข้อไหนดีครับหนึ่ง สองหรือสามดีครับ
A B หรือ C D เอ่ย
เลือกดี
B ใช่ไหมฮะการนอกใจไม่ซื่อสัตย์นะ
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ใช
อ่าโอเค
โอ่เค
อ่าส่วนน้องพีม
น้องพีมเลือก choice อะไรครับผม A B C
ข้อสองค่ะ
ข้อ
ข้อสอง
ข้อสองเขาเลือก
สอง
ข้อสอง
ไปแล้วอ่ะลูก
ใช่โอ้โอ้โอ้
เหลือ A กับ C ครับ
เหลือเอกับซี
โอ้ยเอาเอาเอา
โอ้ยอะไรน้องใจเย็นๆ
เอาข้อสุดท้ายก็ได้ค่ะ
อันนี้สัตว์อะไรนะ
อ๋อข้อสุดท้ายหญิงรักหญิง
หญิงรักหญิง
เออมันก็น่าคิดอยู่นะแมวเดี๋ยวนี้ก็แมวตีฉิงอะ
เอ้ย
เอ้ย
โอเค ใครจะตอบถูกหรือใครจะตอบผิดเนี่ยไปดูเฉลยกันเลยดีกว่าครับ
อ่ะ อืม
ครับผมและตอนนี้นะครับก็ได้เวลาเฉลยแล้วนะครับว่ารูปแมวเนี่ยหมายถึงอะไรแต่ผมเองเนี่ยคงเฉลยเองไม่ได้ครับต้องให้เจ้าของเพลงเนี่ยมาเฉลยเองครับผม
อ่ะเฉลยนะคะ รูปแมวที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นสัญลักษณ์ของ เป็นสัญลักษณ์ของเลสเบี้ยนนะคะ คือผู้หญิงรักผู้หญิงนั่นเองค่ะ
โอเคครับผมและรูปแมวเนี่ยก็หมายถึงผู้หญิงรักผู้หญิงนั่นเองนะครับยินดีกับคนที่ตอบถูกด้วยนะครับและอย่าลืมนะครับ เอ็ม วี ตัวเต็มเนี่ยใกล้จะออกแล้วนะครับอย่าลืมไปดูกันนะครับผม
ยิ่งรักก็ยิ่งเหงา ยิ่งคบกันยิ่งเหนื่อยใจปวดร้าวมาแค่ไหนถึงเธอและฉันก็รู้ดีห่างๆกันสักพักไป เพื่อเธอจะได้รู้หัวใจตัวเองสักทีหากเธอพร้อมฉันยินดี จะกลับไปรักเธอ
และตอนนี้นะครับก็หมดเวลาของช่วงล้วงแคะแกะเดาแล้วนะครับและอย่าลืมนะครับเพลงยิ่งรักยิ่งเหงาจากพี่น้ำชาชีรณัฐกับโปรเจกต์ The Lady รู้ทันผู้ชายรู้ใจผู้หญิงนะครับส่วนตอนนี้เนี่ยกลับไปที่สตูก่อนครับ
อ่า
อ่ะเห็นไหมผลของการ <gasps> ของน้องพีม
เออ
ไม่พูดตรงไม่คิดเลยว่าการที่เราเอ่อเห็นเห็นแสดงความการแสดงความไม่มั่นใจของน้องพิมเนี่ยจะทำให้เขาตอบถูกได้
เป็นไง เออเดี๋ยวนี้โลกของเรามันก็ไม่แน่นอนแล้วนะเหมือนใน เอ็ม วี น่ะ
เออ
หญิงก็ไม่ใช่หญิงแมวก็ไม่ใช่แมวอะไรไม่รู้งงไปหมดนะ
เออเดี๋ยวต้อง
เออ
เอาเป็นว่าก็ได้ของรางวัล
เดี๋ยวต้องติดตามไงต้องติดตามใน เอ็ม วี นี้ไงเ
ว่าปล่อยวัน
อ่า
ออ
ไหนปล่อยวันไหน
ปล่อยวันที่แปด
แปดอ่ะถ้างั้นคุณเอาคุณพูดถึงของรางวัลก่อนอ่ะ
โอเค แจกก่อนแจกก่อนโอเคครับผมน้องพีมครับยินดีด้วยนะครับผมรับไปเลยนะครับเป็นอัลบั้ม
เออ
Best Collection ของพี่พันธ์วรการนั่นเอง
อ่า
อ่ายินดีด้วยส่วนน้องเอ็มก็ไม่เป็นไรนะรอบหน้าโทรมาร่วมสนุกกันใหม่นะครับผมอ่าพูดถึงเรื่อง
เออ
เอ็ม วี เอ็ม วี ถ่ายไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็จะออก on air นะฮะวันที่แปดตุลาคมนี้แล้วนะฮะแต่พี่น้ำชาเนี่ยเขาบอกเลยว่าอ่าทั้งหน้าเสื้อผ้าหน้าผมอะไรเงี้ยคือแบบเห็นที่ในทีม เอ็ม วี นะ
เสื้อผ้าผมขอบอก
แม่อยู่กับแม่มด
เป็นของพี่น้ำชาเองด้วย
ใช่เขาออกแบบเองเสื้อผ้าหน้าผมทุกอย่างพี่เขาดูแลเองหมดเลยนะเออและแถมเนื้อเรื่องก็ยังเข้มข้นด้วยเพราะว่าแยบๆบอกมาแล้วว่าเป็นมีเรื่องของหญิงรักหญิงด้วยแต่ไม่ใช่หญิงรักหญิงธรรมดาเพราะมันมีอะไรมากกว่านั้น
เออ อ่า ใช่ อ่า ใช
ต้องติดตามชมในวันที่แปดตุลาคมนี้นะเออ
่ อ่า แล้วสัญลักษณ์นะไม่ได้มีแค่นั้นนะครับยังมีแอปเปิลอีก
อุ๊ยจริงเหรอ
แอปเปิลเป็นสัญลักษณ์ของหญิงรักหญิงเหมือนกันผมปรึกษาจากพี่น้ำชามาเลย
อื
แล้วก็มีอีกสามเหลี่ยมทับกับสามเหลี่ยมคุณ
ม โหจริงเหรอ
ใน เอ็ม วี นี้มีด้วยต้องสังเกตว่ามันอยู่
มีชิงไหมอ่ะ
ไม่มี
เอาไม่มีเหรอ
โอ้ย
เออ
One, two, three, four, what? La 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 five live.